สวัสดีนะครับ เช้าวันนี้ เราก็จะพาทุกๆท่านไปชมพิพิธภัณฑ์ช้างสุรินทร์นะฮะ โซนสุดท้ายที่เหลือก็คือโซนที่สี่นั่นเอง พร้อมแล้วไปกันเลยครับ ที่สี่ก็คือแกลเลอรี่ช้างนะฮะ โซนนี้ก็จะเป็นผลงานภาพวาดภาพเขียนนะครับ เราไปกันเลยครับ กำแพงเหมือนอยู่ในพีระมิดเลยนะฮะ เหมือนอยู่ในพีระมิดเลยทุกท่านทุกคน นี่นะเหมือนอยู่ในพีระมิดนะนี่พีระมิดเมืองไทยนะครับ พีระมิดเมืองไทยนั่นเองนะฮะ ยินดีต้อนรับทุกๆท่านเลยนะวันหยุดยาววันเสาร์อาทิตย์ สามารถมาเยี่ยมชมพิพิธภัณฑ์ช้างสุรินทร์ได้นะครับ ก็จะเปิด ตั้งแต่วันอังคารจนถึงวันอาทิตย์นะฮะ และจะหยุดวันจันทร์นะฮะ เหมือนพิพิธภัณฑ์ทั่วประเทศนะพิพิธภัณฑ์ทั่วไปก็จะหยุดวันทุกวันจันทร์นะฮะ พิพิธภัณฑ์ที่นี่ก็อยู่ที่โครงการโลกของช้างนั่นเองนะฮะ เข้ามาในโซนที่สี่นี้ก็จะเจอช้างใส่แว่นนะอยู่ตรงนี้นะฮะ มานั่งเซลฟี่มาถ่ายรูปกับเขาได้นะฮะ อ้าวแล้วยังมีอีกเชือกหนึ่งนะฮะปีนอยู่บนนู้นนะฮะ โอ้ขึ้นไปปีนหลังคาไปปีน ไปปีนไต่รั้วนะฮะ โอเคฮะ เข้ามาในโซนนี้ นี่นะฮะ อายุโดยเฉลี่ยของช้างก็อยู่ประมาณ เจ็ดสิบถึงเก้าสิบ ปีนะฮะ อายุโดยเฉลี่ยของช้างส่วนใหญ่ช้างก็จะลากไม้นะฮะ เขาจะทำงานหนักทีเดียวเลย ลากไม้ตลอด นี่คือหมู่ นี่ก็คือหมู่บ้านช้างนะหมู่บ้านช้าง หมู่บ้านช้างเลี้ยงที่ใหญ่ที่สุดในโลกนะฮะ มาชมมาสัมผัสวิถีชีวิตคนกับช้างได้นะฮะ มา โครงการที่นี่ก็เปิดมาตั้งแต่ปี สองห้าสี่เก้า แล้วนะฮะ โครงการโลกของช้างนั่นเอง เพื่อแก้ไขปัญหาช้างเล่ร่อนช้างอุบัติเหตุกับช้างนะฮะ เป็นโครงการนำช้างขึ้นถิ่นเพื่อพัฒนาสุรินทร์บ้านเกิด ตอนนี้ก็อยู่ภายใต้การดูแลขององค์การบริหารส่วนจังหวัดสุรินทร์นะ หรือว่าอบจ.นั่นเองนะฮะ ตอนนี้ก็มีช้างในสังกัด หนึ่งร้อยเชือกแล้วนะครับ แล้วก็จะมีที่ปลูกห่านช้างให้ด้วยนะสองไร่นะฮะ ก็เลี้ยงช้างก็เหมือนญาติพี่น้อง เหมือนลูกเหมือนหลานนะฮะ เวลาเขาล้มเขาเสียชีวิตก็ เราจะทำบุญอุทิศส่วนกุศลให้ทุกๆวันที่ สิบสาม มีนาวันช้างไทยนะฮะ โครงการโลกของช้างนะ อยู่ภายใต้การดูแลขององค์การบริหารส่วนจังหวัดสุรินทร์นะ จัดกิจกรรมให้ช้างได้ร่วมทำกิจกรรมนะก็จะมีกิจกรรมการแสดงของช้างนะ ก็จะมีการแสดง สิบโมงเช้ารอบแรกรอบที่สองก็บ่ายสองโมงนะกิจกรรมที่หนึ่ง กิจกรรมที่สองก็คือการแท็กซี่ช้างนั่นเองนะ นี่ฮะหลังจากเขาล้มเสียชีวิตก็จะ ทำบุญอุทิศส่วนบุญส่วนกุศลให้เขานะทุกๆ สิบสาม มีนาวันช้างไทย ที่ข้างล่างนี่ก็คือสุสานช้าง สุสานช้างจะอยู่ที่วัดป่าอาเจียงนะครับ ตอนนี้ก็ร้อยกว่าหลุมแล้วนะฮะตอนนี้ร้อยกว่าหลุมแล้ว เราไปห้องสุดท้ายกันครับผมห้องสุดท้ายก็จะเป็นแกลเลอรี่ช้าง ก็จะเป็นผลงานภาพวาดภาพเขียนนะฮะ นี่นะครับผลงาน ผลงานมากมาย เป็นผลงานภาพวาดภาพเขียนศิลปินท้องถิ่นนะฮะ ตอนนี้ในการพาชมพิพิธภัณฑ์ช้างสุรินทร์ก็ครบทั้งสี่โซนแล้วนะครับก็จะมีโซนที่หนึ่งถึงโซนที่สี่นะ ก็ท่านใดมีโอกาส พาลูกหลานมาเที่ยวที่หมู่บ้านช้างได้นะโครงการโลกของช้างหมู่บ้านช้าง อยู่ที่อำเภอท่าตูมจังหวัดสุรินทร์ครับยินดีต้อนรับทุกๆท่านเลยนะครับ ก็จะเปิดทุกวันอังคารจนถึงวัน อาทิตย์นะฮะ หยุดทุกวันจันทร์นะครับผมยินดีต้อนรับทุกๆท่านครับสวัสดีครับ